และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่นี่ครับโรงเรียนแผนที่กรมแผนที่ทหารนะครับแผนที่ที่เราจะมาตามหากันที่นี่นะครับมีความพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเป็นแผนที่ที่วาดด้วยมือล้วนๆนะครับไม่มีเทคโนโลยีใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าหน้าตาแผนที่ที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วมีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนแค่ไหนและต้องใช้ความปราณีตสักแค่ไหนนะครับเราเข้าไปหาคำตอบเลยครับ
โรงเรียนแผนที่กรมแผนที่ทหารก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่โรงเรียนแห่งนี้ครับก็ได้ผลิตนักทำแผนที่ที่มีคุณภาพมามากมายหลายรุ่น เรียกได้ว่าเป็นกองกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และหนึ่งในวิชาของการทำแผนที่ที่เรียกว่าเก่าแก่และดั้งเดิมหาดูได้ยากเต็มทีครับก็ถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรที่โรงเรียนแห่งนี้ครับแต่จะเป็นการทำแผนที่แบบไหนนั้นเราไปชมกันเลยครับ
อาจารย์ครับสำหรับการวาดแผนที่ด้วยมือครับที่โรงเรียนสอนทำแผนที่มีอยู่ในรูปแบบไหนครับ
ครับ ครับ ในการทำแผนที่ถ้าพูดถึงว่าในเรื่องของการวาดมือเราเรียกว่าการสำรวจด้วยโต๊ะแผนที่
ครับอ๋อ
มันเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการสำรวจก่อนที่นักเรียนเราเนี่ยจะไปรู้ในรายละเอียดของเครื่องมือที่มีความทันสมัยเนี่ย
ครับ
เขาต้องรู้ของวิชาพื้นฐานคือการสำรวจพื้นฐาน
อืม ครับ
มันก็คือการสำรวจด้วยโต๊ะแผนที่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 นะครับแล้วก็ดำเนินการโรงเรียนแผนที่นั้นก็จัดการเรียนการสอนไปในหลักสูตรนักเรียน10ชั้นปีที่1 ทุกภาคการเรียนของเขานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีความเกี่ยวพันของเขาอยู่
อ๋อ ครับ ครับอืม ครับ ครับ
การวาดแผนที่ด้วยมือหรือที่เรียกว่าการสำรวจด้วยโต๊ะแผนที่ครับซึ่งเป็นวิธีการสำรวจที่เก่าแก่ดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ใช้ในการสำรวจพื้นราบสำหรับพื้นที่ที่ไม่กว้างขวางมากนะครับไม่เกิน 250 ตารางกิโลเมตรเช่นการทำแผนผังสถานที่ต่างๆในพื้นที่เล็กๆด้วยมาตราส่วนใหญ่อยู่ในหลักสูตรของโรงเรียนแผนที่กรมแผนที่ทหารครับและที่สำคัญการสำรวจด้วยโต๊ะแผนที่นั้นถือว่าเป็นพื้นฐานการสำรวจที่สำคัญที่นักทำแผนที่จำเป็นจะต้องรู้ไว้ครับ
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย
ประกอบด้วยอันนี้ก็เป็นกระดานโต๊ะใช่ไหมครับแล้วก็ขา
กระดานโต๊ะ ขาโต๊ะ
สามขาตัวนี้แล้วก็โคมผีเสื้อ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยในการล็อกกระดานโต๊ะกับขาโต๊ะให้มันแน่นคือการทำงานคือถ้าตัวนี้หายก็อาจจะทำงานไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้
ครับ <laughs> ตัวแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะอยู่ด้วยกัน
ซึ่งนอกจากกระดานโต๊ะที่ใช้สำหรับวาดหรือเขียนรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นมุมหรือว่าระยะที่วัดได้จากภูมิประเทศแล้วนะครับยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออีกหลายชิ้นครับที่มีความสำคัญและมีความเก่าแก่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณ อย่างเจ้าเข็มทิศกลาง ซึ่งจะแตกต่างจากเข็มทิศทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันครับ วิธีการใช้ครับ ก็คือนำมาวางให้ขนานกับขอบโต๊ะ เพื่อทำการกำหนดทิศเหนือบนกระดาษ ซึ่งเป็นทิศหลักในการทำแผนที่นั่นเองครับ ต่อมาไม้บรรทัดเล็งที่หน้าตาคล้ายกับไม้บรรทัดที่เรารู้จักกันดี แต่จะมีศูนย์เล็งอยู่บริเวณหัวกับท้ายไว้ใช้เล็งไปยังจุดที่เรากำหนด หรือว่าหลักขาวแดงที่เราจะไปทำความรู้จักกันในลำดับต่อไปครับ ต่อมาครับก็คือส้อมแขวนดิ่งและลูกดิ่ง ที่ทำหน้าที่ช่วยกำหนดจุด หรือว่าหมุดสถานีที่อยู่ในกระดาษครับ ให้อยู่ในแนวดิ่งเดียวกันกับหมุดที่เราตั้งในภูมิประเทศจริงครับ เวลาที่เราจะเริ่มต้นวาด และสิ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนก็คือเทปวัดระยะใช้คู่กับไม้บรรทัดสามเหลี่ยมที่ใช้สำหรับทอนมาตราส่วน จากการวัดระยะต่างๆ จากภูมิประเทศจริงครับ ให้จำลองอยู่ในแผนที่นั่นเอง และอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นครับที่ถือว่าเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือหลักเล็งขาวแดงครับ ที่จะทำให้เราเห็นหมุดต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ใช้เพื่อเป็นเสาหลักในการวัดค่าต่างๆ เช่น ระยะทาง มุม และทิศทาง
อุปกรณ์อย่างเดียวก็น่าสนใจแล้วนะครับเพราะว่ามีความเก่าแก่เป็นร้อยปีนะครับอาจารย์แล้วก็
เพราะฉะนั้น หายไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวทำงานไม่ได้เลยนะ
และในส่วนของเจ้าหน้าที่ครับก็จะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่วัดระยะ นายสมุดที่จะคอยจดตัวเลขข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่วัดได้ และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญครับ นั่นก็คือนายโต๊ะที่จะประจำการอยู่ที่โต๊ะแผนที่ทำหน้าที่คอยวาดและเขียนข้อมูลต่างๆลงบนกระดาษเพื่อให้ออกมาเป็นแผนที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับมีความยุ่งยากและต้องใช้ความอดทนมากๆครับในการทำแผนที่ชนิดนี้ โดยปกตินะครับจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วันครับ เพราะฉะนั้นครับผมอดใจรอไม่ไหวจริงๆครับ เลยต้องขออาจารย์ดูแผนที่ที่ได้ทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นอย่างไรครับ
นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าแผนที่นะครับที่ทำจากโต๊ะสำรวจแผนที่ใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วมันแตกต่างจากแผนที่ทั่วๆไปยังไงครับแผนที่ชนิดนี้ที่ทำจากโต๊ะ
ครับโต๊ะแผนที่ครับ ครับครับ คำว่า ถามว่าแตกต่างด้วยทั่วไปไหมในเรื่องของการดำเนินหรือการจัดทำในวิธีการมันแตกต่างเพราะว่ามันจะต้องใช้ความประณีตใช่ไหมครับต้องใช้ความประณีตต้องมีความละเอียดแล้วก็ใจเย็นนิดนึง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
และทุกอย่างมันเสร็จในภูมิประเทศเลย
ไม่ได้ผ่านกระบวนการคอมพิวเตอร์เลย
ส่วน ครับ ใช่ครับส่วนไอ้การล้อมสีตีกรอบเนี่ยเอามาเก็บหรือมาลงรายละเอียดทีหลังในสำนักงานเอาได้แต่ว่าในรูปแบบเนี่ยหลังจากเราเขียนแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นผังจริงๆ
ครับ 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 ครับผม
ณในภูมิประเทศจริงๆเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
ก็ได้เห็นการสำรวจและการทำแผนที่ในรูปแบบที่เก่าแก่และดั้งเดิมกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูวิธีการสำรวจที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการสำรวจดูบ้างครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีอากาศยานเราไปชมกันเลยครับ
และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่กองบินถ่ายภาพทางอากาศกรมแผนที่ทหารครับเรามาที่นี่ครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าการถ่ายภาพทางอากาศมีความสำคัญมากน้อยสักแค่ไหนนะครับสำหรับการทำแผนที่ครับแล้วจะมีขั้นตอนอะไรบ้างครับวันนี้ที่นี่เราจะขอติดตามพี่ๆเขานะครับขึ้นกันไปบนถึงบนฟ้านู่นนะครับเพื่อไปดูภารกิจการถ่ายภาพของพี่ๆเขาครับไปติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับไปครับ
สำหรับกองบินถ่ายภาพทางอากาศกรมแผนที่ทหารครับก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2495 โดยแต่เริ่มเดิมทีนะครับใช้ชื่อว่าหน่วยบินถ่ายรูปทางอากาศกรมแผนที่ทหาร มีภารกิจหลักคือบินถ่ายภาพและสำรวจทางอากาศเพื่อการทำแผนที่และพัฒนาประเทศสำหรับภาพถ่ายทางอากาศนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญในการทำแผนที่ครับเปรียบเสมือนข้อมูลต้นน้ำเลยก็ว่าได้ครับส่วนขั้นตอนนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับเราไปฟังพี่ไก่กันเลยครับ
ก็ตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่พี่ไก่บอกว่าเป็นขั้นตอนแรกของที่จะปฏิบัติภารกิจนะครับก็คือการบรีฟงานการประชุมใช่ไหมครับอย่างในห้องนี้เห็นพี่ๆนั่งอยู่หลายคนนี่เป็นใครกันบ้างครับ
ครับ ครับ นักบิน
มองผมก็ได้ครับ
ต้นหน นะครับแล้วก็ช่าง
ครับ
ซึ่งจะรายงานเรื่องก่อนที่จะไปปฏิบัติการบินกันของแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ
อืม ครับ
เช้านะครับ 28 องศา จุดน้ำค้าง 23 องศานะครับ ความกดอากาศ 1005
ที่ทั้งหมดนี้นะครับก็จะต้องทำงานประสานกัน ซึ่งข้อมูลเริ่มต้นที่ใช้ในการวางแผนครับก็จะต้องมาจากต้นหน
ในเรื่องของงานถ่ายภาพทางอากาศครับพี่หน้าที่ของต้นหนคือทำอะไรอะครับ
ต้นหนของกองบินถ่ายภาพเนี่ยจริงๆแล้วชื่อเต็มคือต้นหนถ่ายภาพทางอากาศทำหน้าที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพทางอากาศโดยเฉพาะ
อืม ครับอืม
ดูแลกล้อง
ครับ
operate กล้องในการปฏิบัติงานถ่ายภาพนะครับออกแบบแนวบินต่างๆ
ครับ อืม
เตรียมพร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง
ครับอืม ครับ
รวมถึงการติดตั้งกล้องบนอากาศยาน
ซึ่งปัจจัยหลักๆที่ต้นหนจะต้องคำนึงสำหรับขั้นตอนการวางแผนถ่ายภาพทางอากาศนะครับก็คือพื้นที่ที่จะทำการสำรวจและมาตราส่วนของแผนที่ครับซึ่งจะส่งผลถึงระดับความสูงของการบินและความละเอียดของภาพ ต้นหนนะครับก็จะต้องนำข้อมูลเหล่านี้ครับมาทำการประชุมกันระหว่างนักบินที่จะทำหน้าที่คอยเช็คสภาพอากาศติดต่อประสานงานกับหอบังคับการบินและนายช่างครับก็จะทำหน้าที่ดูความเรียบร้อยในส่วนของเครื่องบิน ก็ได้รู้จักตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะครับรวมถึงการวางแผนสำหรับปฏิบัติการการถ่ายภาพทางอากาศกันไปแล้วครับช่วงหน้าครับเรายังเกาะติดพวกพี่ๆเขานะครับขึ้นไปดูว่าวิธีการปฏิบัติงานบนท้องฟ้านั้นจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างพลาดไม่ได้นะครับช่วงหน้าเจอกันครับ
นี่แหละครับก็เป็นหน้าตากล้องนะครับถ่ายภาพแนวดิ่งที่เรียกว่าอลังการครับมีเลนส์ทั้งหมดเท่าที่เห็นนี่ก็โห8เรียกว่า8เลนส์8ช่องนะครับ